Morning morning Good morning เพื่อนๆ ทั้งหลายแหล่เพื่อนๆ แม่บ้านทั้งหลายแหล่ <laughs> นะคะ Morning มา อีกแล้วมายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวีทนะคะ มีไอเดียทุกทุกวันค่ะเพื่อน มีวันนี้ไปเลย gift shop ให้ไอเดียดีๆนำไปทำมีแต่ประโยชน์ค่ะ วันนี้ แผนกวิวิจะพามาทำงานฝีมือรีไซเคิล gift shop gift shop นะคะ ไม่ทิ้งนะคะ มาดูไปเลยค่ะ วันนี้ไอเดียดีๆของวิวีจะมานำเสนออะไรเพื่อน ไม่ทิ้งนะคะ วิวีไม่เคยทิ้ง อาจจะเป็น นะคะเพื่อนๆดูสิอาจจะเป็นขวด เก่าๆโอ้ยอันนี้มีครกด้วย ดูสิเพื่อน gift shop Vivi นะคะ แนะนำเพื่อนเห็นไหมมาทำ ขวดเก่าๆก็ไม่ทิ้งเราก็มาทำ เล็กๆใส่ไม้จิ้มฟัน ตั้งเสิร์ฟ เนี่ยแล้วก็มาทำประดับประดาเอาเชือกร้อย ไข่มุก ก็เลยให้มัน ดูดีมีราคานะคะ ดูสิน่ารักน่ารัก อย่างขวดเปล่านี้ ขวดเราก็เอา สำหรับขวดเราก็เทหินลงไปใช่ไหมเพื่อน เนี่ยอย่างขวดเนี่ย พี่ก็จะเทหินลงไปนะคะ เพื่อนดูสิ เอาจะเป็นหินแล้วก็นำโบมาผูก เสียบดอกไม้นะคะ ตั้งประดับประดานะคะขวดเปล่าๆนะคะ ไม่ทิ้งค่ะ จะเป็นขวดอะไรละที่เราเห็น ขวดเวลาเราเห็นขวดสวยๆ ขวดรูปทรงแตกต่างกันนะคะ ถ้าขวดบางทีเป็นขวดแก้วขวดไวน์ขวดใส่ น้ำดื่มที่เป็นแก้วสวยๆนี่ไม่ทิ้งก็จะมา จัดเป็น เอานำมาผูกล้างให้สะอาด เทหินลงไป แล้วก็นำโบมาผูก ใส่รูปหัวใจลงไปน่ารักไหมล่ะคะ เพื่อนๆ สารพัดไอเดีย บายช่อง Vivi ไทยสวีท เห็นไหมวันนี้ ตื่นเช้าๆตี 4 ตี 5ก็ไม่ทิ้งค่ะ อันนี้ ขวดเล็กๆก็มานำ ทำประดับประดาร้อย ไข่มุกเสียบเป็นไม้จิ้มฟันก็น่ารักเห็นไหมนี่ก็เอาเชือกมาร้อย มีไข่มุกเศษๆแล้วก็มี หงมีหอยก็ร้อยลงไปนะคะเพื่อนๆไอเดียที่สอง สุดยอดไหมคะเพื่อนโอ้ย ดูสิอันนี้ได้ที่บ้านเราเห็นไหม ครกเล็กๆเรา ก็ไม่ตำหรอกครกเล็กๆมานำเป็นที่ เป็นไม้เสียบผลไม้นะคะ อันนี้ครก เล็กๆทำจากไม้สักนะคะนี่ เอามาจากเมืองไทยก็เลย มันเล็กเลยจะทำอะไรก็เลยทำน่ารักน่ารักใส่ เวลาเราทำไว้เสียบผลไม้นะเพื่อน ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติอย่างเนี่ยอย่างที่ปู ที่รอง จานรองแก้วเนี่ยอันนี้เป็นไม้ไผ่นานมากนี่10 ปีแล้วแต่ก็พังแต่ก็ยังไม่ทิ้ง ทำ เรามีหลายชุดนะคะที่รองจานนี่ก็ แต่เป็นคนชอบไม้ก็เลยพกมาไม่ทิ้งเนี่ยเอานำมาร้อยตุ้มหูอีกต่างหากเอามาเสียบ นะคะเพื่อน แล้วก็ gift shop ของร้านของ Vivi น่ารักไหม อย่างนี้แก้วไอศครีมไอศครีมรูปปู ทานไอศครีมเสร็จเขาเสิร์ฟมาพร้อมปู Vivi ก็เอาปูนี่อันนี้จากร้านปูเป็น ก็ไม่ทิ้งก็เลยทานไอศครีมเสร็จก็มาทำเป็น gift shop ใส่ gift ใส่ของเล็กๆหยิบง่ายนะคะ เพราะว่าวิเคย ไม่ทำเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มันก็น่ารักใช่ไหมคะหยิบง่ายบางที ค้นหากิ๊บเล็กๆค้นหาที่เสียบเข็มกงเข็มกัดไม่เจอนะคะเราก็ต้องมา ทำเป็นไอเดียง่ายๆรีไซเคิลกลับมาไม่ทิ้งค่ะ อันนี้สุดยอดตื่นขึ้นมาอันนี้ขวดเห็นไหม ขวดเปล่าๆขวด กินตรงกินแตงไทยแล้วก็มาทำเป็นที่เสียบปากกาเราเห็นไหม ที่เสียบปากกานะคะ ขวด กระปุกเล็กๆไม่ทิ้งมาเสียบปากกา แล้วก็จะประดับประดาทำให้มันน่ารักตั้งในโต๊ะทำงานก็ได้นะเพื่อนทำเยอะ ในห้องบูโรให้สามีวิก็ทำที่เสียบปากกาให้แก นะคะบางทีแก้วแจกันเล็กๆเราก็มาทำเสียบให้มันประดับประดาให้มันสวยงาม นะคะเพื่อน อันนี้มาแผนก นะคะสวยงามไหม Vivi ชอบ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดเขาในส่วนที่ พอเหมาะงาน อันนี้งานฝีมือไอเดียเล็กๆจบสายศิลป์เนาะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ พิเศษตื่นขึ้นมา อันนี้เป็นงานถักที่แพงมากนะ อันนี้ที่ ใช่ไหมคะมันจะมาร้อย เป็นสายคอทนทานมากเลยค่ะ ใส่เที่ยวใส่ หน้า summer มาร้อยหอยใส่สวยไหม เป็นด้าย อันนี้ต้องแต่เราต้องใช้ด้ายที่มัน ถักถักนั่นนะคะ ผ้าเศษๆก็นำเป็นที่มาร้อยเอา เป็นยางรัดผมเอายางยืดใส่ข้างในนะคะแล้วก็ทำเองได้อย่างส่วนไหน ยาง เรามานำรีไซเคิลเราก็ได้ประหยัดใช่ไหมก็แล้วก็สวยงามค่ะ อย่างเนี้ยน่ารักไหม ได้ เดี๋ยวมาถัก อันนี้พิเศษค่ะรีไซเคิลจาก วิวีไม่ทิ้ง บางครั้งก็ไม่ทิ้ง ถ้ามีเวลาอันนี้จากไส้ข้างใน จากกระดาษนะคะ กระดาษเข้าห้องน้ำนี่ไส้ในมันวิก็จะมาตัดผ่าครึ่งค่ะเพื่อน ตัดผ่าครึ่งเลยค่ะเนี่ย วิจะมาตัดผ่าครึ่ง แล้วก็จะมาถักเอาด้ายถักนะคะ อันนี้จะลอง ผ่าครึ่งว่าเราจะมาวัดว่าสูงเท่าไหร่ นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ วิก็จะมาถักจะเป็นจานรอง แล้วก็อันนี้นี่ผ่าครึ่ง ก็ถักเป็นที่ <laughs> เล็กๆ น่ารักถักเป็นกล่องใส่ไม้จิ้มฟัน เสิร์ฟ เวลาเพื่อนๆเวลาญาติแขกมาบ้าน โอ้ คือ ขยันถักเนาะยายนี่ ก็ ไม่อยากทิ้งแล้ว อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ จาก กระดาษ กล่องกระดาษทิชชู่นะคะ ไม่ทิ้ง กระดาษ มันจะมีไส้ข้างในกระดาษอะไรก็ได้นะคะ วีก็จะเอามารีไซเคิลเป็น งาน gift shop งานฝีมือถัก วีก็ถักเอง อันนี้เป็นจานรอง ออกไอเดียเองไม่มีหนังสือหนังหาหรอกค่ะ ทำ จากสมอง อันเล็กๆนี่แหละ สมองของวีวีนี่แหละ บางทีที่วางจานเก่าๆเราก็ไปเนี่ย มันมีรูอยู่เนี่ย เห็นไหม แล้วก็ไปเสียบต่างหู ไอเดียเยอะแยะมากมายค่ะ ในบ้านวีวีชอบเป็นคนธรรมชาติ นะคะ อันนี้ถักเป็น สวยไหม เห็นไหม gift shop บ้านวีวี นำของเก่าๆ ขวดเก่าๆ อันไหนที่มันสวยๆ น่ารักเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราก็เอามา ทำเป็น ได้หลายอย่างที่เก็บปากกาที่โต๊ะทำงานตั้งไว้โต๊ะทำงานนะคะเพื่อนๆ มีสาระดีๆ อย่างอันนี้ถ้วยไอศครีม อันจากไหนเนี่ย จากร้านไปเที่ยวจากร้านปูเป็นที่โฆษณาให้เขาอีกต่างหาก ร้านปูเป็นอาหารทะเลอร่อยที่พัทยาไปเที่ยวก็เลย ทานเสร็จก็เลยเอาปูมาด้วย challenge ปู เขาเสิร์ฟไอศครีม แพงกันนะ ก้อนเดียวไอศครีมกับปูนี่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เนาะแต่เขาก็ขายตัวปูนี่แหละมั้งไอศครีมหนึ่งก้อน150 บาทว่าซานนะคะ อันนี้ภูมิใจถักเสร็จแล้วก็มาใส่ก็บอกโอ้ยน่ารักไม่ทิ้งกระดาษทิชชู่ก็ไม่ทิ้งไส้ในไส้ในค่ะนำมารีไซเคิลเป็นกล่องไม้จิ้มฟันเล็กๆนะคะ ฝีมือของ Vivi ไอเดียง่ายๆนะคะบ๊ายบายเพื่อนเอาไปทำนะคะ ทุกวันจากช่อง Vivi นี้มีไอเดียดีๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไลค์ไม่ได้ค่ะ แล้วก็สไตล์เรามีสาระดีๆก็แลกเปลี่ยนกัน สไตล์เราก็ด่าไม่เป็น <laughs> ไม่แน่นะ ไลฟ์สดได้นี่อาจจะด่าเป็นนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะเพื่อนเอาไปทำดูนะ ดีดีอันนี้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ เดี๋ยวจะไปเปิดร้าน gift shop สลอกเปิดได้นะเพื่อนนำของเก่าไปรีไซเคิลทำเป็นขายแล้วก็เอาไปวางขายก็แพงอยู่นะที่นี่ ขวดเขามานำเขาหาขวดที่สวยๆนำไปเป็นเครื่องประดับนะ ขวดสวยๆราคาก็แพงอยู่นะ ขวดเปล่าก็ไปล้างดีๆนี่ เหมือน Vivi ทำ bye bye เพื่อนไอเดียดีดีไม่ทิ้งของเก่านะคะ กดกำลังใจค่ะ มีอีกเยอะ Vivi ในสมอง Vivi มีเยอะ ถ้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก็จะนำเสนอเพื่อนทุกทุกวันนะคะบ๊ายบายเพื่อน อันนี้สวยมากชอบใส่เป็น10 ปีแล้วนี่ใส่ เดี๋ยวจะใส่ไปออกกำลังกายก่อนนี่บ๊ายบายเพื่อน กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจูส.